สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับ ในช่วงนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงคุยธรรมะกับ The Youth กับผมยุทธนะครับ สำหรับในหัวข้อวันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องของ ปฏิบัติธรรมะยังไงให้ได้ผล นะครับ ครับผมสำหรับตัวผมเองนะครับปีสองปีหลังมานี้ก็ได้หันกลับมา สนใจใน การศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติธรรมะมากขึ้น แล้วก็ จนทำให้ผมได้ค้นพบกับตัวเองว่าการปฏิบัติธรรมะทำให้เรามีความสงบสุขทางใจเกิดขึ้นได้ ก็เป็นการ หลุดพ้นเล็กๆสำหรับตัวผมในการใช้ชีวิตแล้วก็เจอกับ ความสงบสุขที่เพิ่มมากขึ้นในชีวิต ล่ะครับ ครับในวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผม เป็นมายังไงถึงได้กลับมา สนใจในการศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติธรรมะในครั้งนี้นะครับ ครับก็ต้องเริ่มจากเมื่อสองปีก่อนนะครับ ผมได้มีโอกาสเข้าไป เรียนคอร์สคอร์สหนึ่ง ซึ่งคอร์สนี้ก็ ว่าด้วยเรื่องของทั้งศาสนาทั้งเรื่องหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ หลักของจิตวิทยารวมเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งทางเจ้านายผมในที่ทำงานได้ เปิดโอกาสสร้างโอกาสให้ผมได้เข้าไปเรียนหลักสูตรนี้นะครับ จนทำให้ผมได้ ไปค้นพบ ตัวเองในหลักสูตรนี้เลยละครับ ครับ ซึ่งในหลักสูตรนี้นะครับ ก็จะมี ครูผู้บรรยายมาคอยบรรยายหัวข้อต่างๆให้เราได้ฟัง ซึ่ง หัวข้อมีเยอะมากนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ แต่ที่จำได้ก็จะมีเช่นในเรื่องของความไม่รู้คือไม่รู้ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หรือจะเป็นพวกเสียงในหัว อดีตอนาคต ความว่างเปล่า และอีกหลายๆอย่างนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แต่หัวข้อหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้เข้าไปนั่งฟังแล้วก็ได้ ทำตาม แบบโครงสร้างที่เขาออกแบบมาให้นะครับ ก็มีทั้งฟังเสร็จก็มาทำการบ้านกัน แล้วก็ สงสัยอะไรก็ถามเขานะครับ จนวันสุดท้าย ก็จะมีให้ เราขึ้นไปหน้าห้อง แล้วก็สอบถามโดยตรงกับ ครูผู้บรรยายว่ายังอยาก ถามอะไรสงสัยอะไรเราก็สามารถขึ้นไปตอบคำถาม ถามคำถามกับเขาได้โดยตรงเลย ก็วันสุดท้ายผมก็ได้ขึ้นไป ถามตอบแล้วก็ได้ขึ้นไปบอกความรู้สึกที่ผมมี ทั้งหมดกับผู้บรรยายนะครับ ก็ท้ายที่สุดก็มีอยู่ข้อความหนึ่งที่ครูผู้สอนบอกว่า ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคต แล้วก็ความรู้สึกความนึกคิดความทรงจำสิ่งต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นความว่างเปล่ามันไม่มีอะไรเลยมีแค่ตอนนี้มีแค่ ปัจจุบันนี้มีแค่ตอนนี้ ซึ่งตอนนั้นผมก็ ยัง ไม่ถึงกับ สลัดหลุดอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ได้ถามตอบ กลับไปว่ามันจะมีความว่างเปล่ามีแต่ความว่างเปล่าได้ยังไงในเมื่อ เรายังต้อง คิดต้องนึกคิดมีความยังจำอยู่ตลอดเวลา คือเสียงในหัวในความ ทั้งความทรงจำความรู้สึกความนึกคิดยังเวียน อยู่แต่ในหัวเยอะแยะมากมายมันจะว่างมันจะเปล่าแล้วเราจะปล่อยวางมันได้ยังไงผมก็ถามกลับไปแบบนี้นะครับเขาก็ตอบกลับมาเลยครับว่านั่นแหละมันคือความว่างเปล่ามัน ไม่มีอะไรเลย ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ผมก็ถามกลับไปหลายๆครั้งแล้วความรู้สึกที่เรารู้สึกตลอดเวลานี่แหละมันคืออะไร เขาก็บอกว่านั่นแหละมันก็คือความว่างเปล่าความไม่มีอะไรเลย จนผม นิ่งไปก็หยุดคิดแต่พอดีมันมีคนขึ้นไปมันมีไมค์หลายตัวนะเขาก็เลยหันไปถามคนอื่นในช่วงที่เขาหันไปถามคนอื่นผมก็มันนึกว่ามันนึก ความว่างเปล่ามันว่างยังไงมันไม่มีอะไรเลยผมก็เลยได้นึกถึงคำของท่านพุทธทาสคำหนึ่งว่า เมื่อก่อนผมเคยอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสนะครับเขาบอกว่าจิตว่าง จิตว่างความว่าง และมันว่างยังไง ทำไม ทำไมครูผู้บรรยายคนนี้ก็บอกว่ามันว่างเปล่าและท่านพุทธทาสก็บอกว่า จิตว่าง มันไม่แล้วครูผู้สอนก็บอกว่ามันไม่มีอะไรเลยนั่นแหละมันคือความว่างเปล่าผมก็ นึกไปนึกมาผมก็ว่าถ้ามันไม่มี ท่านพุทธทาสบอกว่ามันไม่มีตัวมันไม่มีตนเรา แล้วเราคืออะไร ผมก็นึกว่าเราคือแล้วเราคือมนุษย์ต่างดาวเหรอ ถ้าเราจิตของเราที่มันความรู้สึกความทรงจำความนึกคิดของเรามันมาจากไหน ผมก็เลยนึกไปนึกมาถ้าสมมติว่า เราเป็นมนุษย์ต่างดาวเรามาจากนอกโลก แล้วเรามองโลกลงมา เออเราก็ไม่เห็น เราก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ ถ้ามองจากภายนอกโลก เราก็เห็นแต่อาจจะเห็นแต่โลกที่สีฟ้า เห็นแต่น้ำทะเล ไม่เห็นตัวคนด้วยซ้ำ ตัวคนก็จะเป็นแค่โมเลกุลหรือว่าอะตอมเล็กๆ ซึ่งแทบจะมองไม่เห็นเลยถ้ามองจากนอกโลก แค่นี้แหละครับ ผมก็เลย สลัดหลุดเลยครับ เหมือนกับว่า เหมือนผลไม้ที่ขั้วมันหลุดอ่ะ มันก็เลยได้ปล่อยวางเลยครับ ผมก็เลย อ๋อ มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า มันก็มีแค่ตอนตอนนี้ อดีตหรือว่าอนาคตอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เรา เราคิดไปเองน่ะ อดีตมันก็ผ่านไปแล้ว อนาคตมันก็ยังไม่เกิดขึ้นเลย ผมก็เลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรเนี่ย ก็เลยโอ้โห ก็เลย กระเทาะ เปลือกตัวเองได้ปล่อยวางแบบ ปล่อยวางแบบยอมรับ ความ อ่า ความกลัวความกังวลที่ผมเคยมีมา มันก็เลยคลายลง แล้วก็อัตตาตัวตนความเห็นแก่ตัวของผมที่มีอยู่นะ มันเห็นชัดขึ้น มันก็คลายลง นี่แหละครับ มันก็เลย อ๋อ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มกลับมา ศึกษา อ่า หลักธรรมะแบบ อ่า จริงจังมากขึ้นครับ ในเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ การ อ่า ศึกษาธรรมะหรือการจะมาเรียนรู้ธรรมะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ ก็คือการเปิดใจนะครับ การเปิดใจที่จะได้เข้ามาเจอกับธรรมะ ที่จะมาเรียนรู้ศึกษาธรรมะ อันนี้แหละครับ ผมว่าสำคัญนะครับ เปิดใจไม่พอต้องมีความเชื่อ เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อในหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าท่าน ไปค้นพบมาตรัสรู้เจอมาแล้วก็มา สั่งสอนพวกเรานะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดใจแล้วก็เชื่อเต็มที่แล้วก็ลงมือทำเต็มที่ ผมว่า ไม่ยากเกินไปที่เราจะ หลุดพ้นจากความทุกข์เล็กๆ หรือว่าปลดปล่อยอัตตาตัวตน ละความโกรธความโลภ ความอิจฉาริษยา พวกนี้ให้น้อยลงให้เบาบางลง ครับ ธรรมะก็ ด้วยความคิดส่วนตัวผม ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งนะครับ ถ้าขาดซึ่งการเปิดใจแล้วก็ความเชื่อ แล้วก็ไม่ได้ลงมือปฏิบัติธรรมอย่างที่มันถูกต้อง อันนี้อาจจะยากในการเข้าถึงนะครับ แต่ถ้าเรา เริ่มต้นตั้งแต่เราเปิดใจแล้วก็เชื่อ ก็สามารถที่จะนำพาเราไปสู่ในการขั้นตอนของ การลงมือปฏิบัติ แล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆนั้น ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ เอาละครับ สำหรับในวันนี้ก็ ในหัวข้อปฏิบัติธรรมะยังไงให้ได้ผล ก็จะคุยกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมแล้วอยากจะ คอมเมนต์อยากจะช่วยผม แสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ผมพูดอาจจะยังไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ถูกทางยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้นะครับยินดี รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันนั้นก็มาติดตามกันนะครับคลิปนี้ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ